ใครเป็นสายเที่ยวช่วง Green season บ้างยกมือค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าโอ๊ยไม่ชอบเลยมันเฉอะแฉะมันเปียก อยากให้เปิดใจ เพราะวันนี้เรารวบรวม 4 สถานที่เที่ยวหน้าฝนสุดฟินมาฝากค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ หลังจากที่กรมอุตุประกาศว่าหลังวันที่ 22 พฤษภาคมเนี่ยเราจะเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการ หมดร้อนสักที จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ฝนเริ่มมาแล้ว และสายเที่ยวอย่างเราเนี่ยจะให้หยุดอยู่บ้านเฉยๆหลบฝนก็คงไม่ได้ปะเราก็เลยไปรวบรวมสถานที่เที่ยวหน้าฝนสุดฟินมาฝาก อย่ารอช้าไปที่แรกกันเลย ที่แรกนะคะก็คือเขาช่องลมอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกค่ะ อยากจะบอกว่าสถานที่นี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหฮิตมากๆ เหล่าอินฟลูเหล่าบล็อกเกอร์ต่างๆ ต้องไปทำคอนเทนต์ที่นี่ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยแหละ ที่มันฮิตในช่วงหน้าฝนเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในช่วงปลายปลายพฤษภาคมยาวไปจนถึงช่วงกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำในเขื่อนเนี่ยมันลดลง และไอ้หญ้าที่มันเคยตายอยู่ใต้น้ำเนี่ยพอมันได้รับน้ำฝนใช่ไหมคะ มันก็กลับมามีชีวิตชีวามาเขียวขจีอีกหนึ่งครั้งก็เลยกลายเป็นภาพที่แปลกตา โดยทัศนียภาพตรงนี้นะคะ เราจะเห็นทั้งต้นไม้ใบหญ้าภูเขาก้อนหินต้นไม้ลำธารครบอะคือธรรมชาติสุดๆ แต่การเดินทางอาจจะยากนิดนึงนะคะ วิธีการเดินทางไปที่เขาช่องลมนะคะ อันดับแรกเลยคือเราต้องปักหมุด GPS ไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก่อน แล้วก็ไปซื้อตั๋วลงเรือจ้า โดยที่เรือนะคะจะพาเราไปเที่ยวที่น้ำตก 3 น้ำตกด้วยกันนะคะ น้ำตกแรกเลยชื่อว่าผางามงอน น้ำตกคลองคาม แล้วก็น้ำตกช่องลมจ้ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแวะถ่ายรูปตรงไหนนะคะ ถ้าเราเป็น private เหมาเรือไปเลยเนี่ย ก็สามารถบอกให้คุณพี่เนี่ยเขาจอดถ่ายรูปได้ อันนี้ต้องไปในช่วงหน้าฝนสวยจริงๆ ที่ที่2นะคะ ขอพาทุกคนขึ้นไปที่เจียงใหม่เจ้า หน้าฝนสวยสุดๆที่นี่นะคะ ก็คือบ้านป่าบงเปียงที่อำเภอแม่แจ่มจ้ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นนาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เอาจริงๆแล้วในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นสถานที่ยอดฮิตนะ เพราะว่าเราจะเห็นต้นข้าวที่เขาปลูกเนี่ยเขียวขจีเลย เพราะฉะนั้นการเที่ยวที่ป่าบงเปียงเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับฤดูกาลของการปลูกข้าวเก็บเกี่ยวข้าวสักเล็กน้อย เพราะว่าทัศนียภาพของเขาเนี่ยประกอบด้วยต้นข้าวเยอะมากๆ และถ้าวันไหนนะคะกลางคืนฝนตกตื่นเช้ามาเนี่ยจะมีหมอกลงบางๆ บวกกับทิวทัศน์ที่เราเห็นอยู่ภายภาคหน้าเนี่ยเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนมีเสียงฝนนิดหน่อย ฟินมาก และถ้าคุณโชคดีในเช้าวันนั้นมีแสงแดดสาดส่องลงมาเนี่ย คุณจะแบบรู้สึกว่าเหมือนกับภาพวาดเลยล่ะค่ะ ที่ที่ 3 นะคะ ชวนทุกคนไปเดินป่าชมธรรมชาติกันหน่อยที่ภูลังกาจังหวัดพะเยาค่ะ ยอดดอยของภูลังกานะคะ อยู่ในวนอุทยานภูลังกาอำเภอปงของจังหวัดพะเยาเนี่ยแหละค่ะ แต่อยากจะบอกว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยอยากจะได้จุดที่สวยที่สุดที่เป็นไฮไลท์ที่เป็น photo spot ต้องเดินเข้าไปนิดนึงนะ แต่ในช่วงฤดูฝนเนี่ยการเดินอาจจะ ต้องเตรียมตัวนิดนึงรองเท้าอาจจะต้องดีอาจจะต้องมีอุปกรณ์กันฟงกันฝนใดๆแต่ถ้าขึ้นไปถึงยอดดอยแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามันสวยงามมากๆที่ภูลังกานี่นะคะถือว่าเป็นเทือกเขาแบบสลับซับซ้อนอยู่บนเทือกเขาสันปันน้ำเนี่ยแหละค่ะความสูงของยอดดอยอยู่ที่ 900 ถึง 1,720 เมตรเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินขึ้นไปจนถึงยอดดอยเนี่ยมันก็สูงพอสมควรถูกไหมคะและวันไหนถ้าฝนตกนะคะแล้วฝนหยุดไปเนี่ยจะมีทะเลหมอกทำให้เราเนี่ยสามารถก้มลงมามองจากด้านบนได้เพราะว่าหมอกเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่ายอดดอยเหมือนเราแบบอยู่บนก้อนเมฆบนสวงสวรรค์มองลงมายังโลกมนุษย์สวยงามมากจริงๆแล้วก็ภายในทะเลหมอกนะคะเราจะเห็นว่ามียอดเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาให้เราได้ถ่ายรูปและอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยใครไปก็ต้องไปตรงนี้นะคะนั่นก็คือร้านกาแฟที่ชื่อว่า Magic Mountain นั่นเองเป็น photo spot ที่ทุกคนเนี่ยไปนั่งจิบกาแฟยามเช้าบวกกับทะเลหมอกทัศนียภาพงดงามจริงๆค่ะและสถานที่ที่4นะคะไม่แนะนำเป็นสถานที่ได้ไหมแนะนำเป็นจังหวัดเลยเพราะว่าจังหวัดนี้นะใครๆก็อยากไปในช่วงหน้าฝนนั่นก็คือเมืองกาญหรือว่ากาญจนบุรีนั่นเองเพราะว่าที่เมืองกาญนะคะมีภูเขาเยอะมากๆมีทั้งเขื่อนมีทั้งภูเขามีทั้งประวัติศาสตร์ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าจะไปที่ไหนนะคะขอแนะนำสถานที่ยอดฮิตอย่างบ้านอีต่องที่ทองผาภูมิค่ะหมู่บ้านนี้นะคะหลายคนบอกว่าเหมือนกับญี่ปุ่นในชนบทเลยแหละเวลาที่แบบมีฝนตกลงมาบางๆแล้วก็มีไอหมอกนิดๆถ่ายรูปสวยมากๆหรือถ้าใครชอบเรื่องของวัฒนธรรมแนะนำให้ไปที่สะพานมอญสังขละบุรีค่ะไฮไลท์ก็คือสะพานไม้ข้ามแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือ 850 เมตรถ่ายรูปออกมาในช่วงหน้าฝนนะคะสวยงามมากๆเพราะว่าไปช่วงฤดูร้อนเนี่ยเดินไม่ไหวค่ะแดดร้อนจริงๆเป็นยังไง4สถานที่นี้ชื่นชอบที่ไหนมากที่สุดมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะและถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยวเฟรมพาไปเที่ยวอีกเย้ เอาจริงๆนะฝนไม่ต้องทำอะไรเลยไปทะเลแล้วก็นอนอยู่ในห้องเฉยๆเพราะว่าอะไร โรงแรมถูกจ้า